และนี่คือจิตวิทยาหลอกสมองให้เขาไล่ล่าคุณค่ะ หลายคนสงสัยว่าทำยังไงอะถึงจะทำให้เขาเป็นฝ่ายไล่ตามเรา เป็นฝ่ายไล่ล่าเรา การที่เราจะทำให้ใครสักคนไล่ล่าเราเนี่ย เราต้องกระตุ้นให้เขาหลั่งฮอร์โมนแห่งการโหยหา การเสพติด หรือการคลั่งรักนั่นเองค่ะ คนเราจะไล่ล่าสิ่งที่เขาขาดไม่ได้ค่ะ สิ่งที่เขาเสพติดมันค่ะ และฮอร์โมนตัวที่เป็นสาเหตุแห่งการเสพติด การโหยหาจนต้องไล่ล่าเนี่ยมีชื่อว่าโดปามีนค่ะ โดปามีนมีอีกชื่อหนึ่งว่าสารแห่งความสุขค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ถูกกระตุ้นให้หลั่งโดปามีน เขาจะมีความรู้สึก มีความสุข ฟิน เหมือนได้รับรางวัลค่ะ หรือฟินเหมือนกับการเสพยาเสพติดค่ะ โดปามีนเนี่ยมีผลต่อการตกหลุมรักอย่างมากค่ะ เพราะมีการศึกษาการทำงานของสมองในคนที่เริ่มมีความรักค่ะ โดยการทำ เอ็ม อาร์ ไอ พบว่าภาพถ่ายสแกนสมองของคนที่อยู่ในช่วงตกหลุมรักเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับสมองของคนที่ติดยาเสพติดค่ะ คือสมองที่เกี่ยวกับการได้รับรางวัลเนี่ยถูกกระตุ้นค่ะ ก็เลยทำให้เกิดพฤติกรรมโหยหา แล้วก็ต้องการที่จะไขว่คว้า เติมเต็มสิ่งที่หิวกระหายค่ะ พูดง่ายๆก็คือเหมือนติดยาเสพติด แล้วถ้าขาดก็จะเกิดการลงแดงค่ะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเรากระตุ้นโดปามีน ฮอร์โมนแห่งการคลั่งรักได้เนี่ย เขาจะโหยหาคุณเหมือนคนขาดยา และเขาก็จะออกไล่ล่าคุณเองค่ะ เพราะว่าเขาอยากที่จะเสพความรู้สึกที่มันฟิน ความรู้สึกที่มันมีความสุข ตอนที่ถูกเรากระตุ้นโดปามีนอีกครั้งค่ะ กิจกรรมอะไรบ้างที่จะทำให้เขาหลั่งโดปามีน หนึ่ง โดปามีนจะหลั่งออกมาตอนที่เราทำให้เขารู้สึกสนุก ลุ้น และก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะงั้นเนี่ยกิจกรรมที่คุณต้องพาเขาไปทำเนี่ยก็คือกิจกรรมที่เกี่ยวกับ adventure ค่ะ กิจกรรมที่ทำให้เกิดความตื่นเต้นค่ะ หรือว่าการดูหนังสยองขวัญก็ทำให้เกิดความตื่นเต้นได้ค่ะ หรือการเล่นเกมค่ะ ที่ทำให้ตื่นเต้นแล้วก็ทำให้สนุกค่ะ หรือการที่คุณทำตัวให้เขาลุ้นค่ะทำตัวลับๆล่อๆว่าคุณจะเป็นแฟนกับเขาหรือเปล่า หรือว่าคุณมีตัวเลือกเยอะหรือเปล่า หรือคุณมามาหายหายๆค่ะทำตัวให้น่าสงสัยให้เขาลุ้นในตัวคุณค่ะ สอง โดปามีนจะหลั่งออกมาตอนที่เรารู้สึกมีความสุขค่ะ ดังนั้นเนี่ยให้คุณพาเขาออกไปทำในกิจกรรมที่เขามีความสุข หรือกิจกรรมที่เขาชอบนั่นเองค่ะ อาจจะเป็นงานอดิเรกที่เขาชอบ เช่น เขาชอบวาดภาพก็พาเขาไปวาดภาพ เขาชอบตีกอล์ฟก็พาเขาไปตีกอล์ฟ เขาชอบขี่ม้าก็พาเขาไปขี่ม้าค่ะ แล้วถ้าเขาได้ทำในกิจกรรมที่เขามีความสุขค่ะ มันจะทำให้โดปามีนเขาหลั่งออกมาค่ะ สาม โดปามีนจะหลั่งออกมาตอนที่คนเราได้รับสิ่งใหม่ๆ เห็นสิ่งใหม่ ๆ หรือเจอสิ่งใหม่ๆค่ะ คุณสังเกตไหมคะว่าเวลาที่เราซื้อรถใหม่ ซื้อรองเท้าใหม่ ซื้อเสื้อผ้าใหม่เนี่ย เราจะฟินมาก จะมีความสุขมาก นั่นก็เป็นเพราะว่าโดปามีนหลั่งออกมาสูงมากในตอนนั้นค่ะ เพราะงั้นเนี่ยคุณทราบข้อนี้แล้ว คุณจงเป็นสิ่งที่ใหม่เสมอสำหรับเขาค่ะ ห้ามเป็นสิ่งที่น่าเบื่อค่ะ เสื้อผ้าหน้าผม สีเล็บเนี่ยต้องเปลี่ยนบ่อยๆค่ะ เปลี่ยนทรงผมบ้าง เปลี่ยนลุคการแต่งตัวบ้าง นี่คือเหตุผลที่ผู้หญิงที่มีหลายลุคหรือว่าหลายมิติอะค่ะ สามารถมัดใจผู้ชายได้เสมอค่ะ เพราะว่ามันไม่น่าเบื่อ สมองเขาจะชอบสิ่งใหม่ๆ โดปามีนจะหลั่งค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจงเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวได้หลายลุคค่ะ บางวันคุณอยากแต่งเซ็กซี่ คุณก็แต่งเซ็กซี่ บางวันคุณอยากเป็นสาวหวาน คุณก็แต่งหวาน บางวันคุณอยากแต่งลุคสปอร์ต คุณก็แต่งลุคสปอร์ต เป็นผู้หญิงที่รักการออกกำลังกาย หรือบางวันคุณอยากดู elegant ลุค classy ดูดีมีระดับมีสง่า โดปามีนเขาจะหลั่งทุกครั้งที่เจอลุคใหม่ๆของคุณค่ะ ข้อ สี่ โดปามีนจะหลั่งออกมาตอนที่คุณออกกำลังกายค่ะ การหลอกสมองให้เขารู้สึกดีกับเรา หรือว่าตกหลุมรักเราอย่างง่าย ๆ อย่างหนึ่งก็คือ ชวนเขาไปออกกำลังกายค่ะ พอเขาไปออกกำลังกาย โดปามีนก็จะหลั่งขณะที่เขาอยู่กับเราค่ะ สมองเขาค่ะ จะลิงก์ใบหน้าของเราเข้ากับช่วงเวลาที่เขามีความสุข ที่ร่างกายเขาหลั่งโดปามีนค่ะ เขาจะรู้สึกดีกับเราโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ และข้อ ห้า ค่ะ โดปามีนจะหลั่งตอนที่เรามีความพึงพอใจ สงบใจ หรือทำสมาธิค่ะ เพราะงั้นเนี่ยใครที่เป็นสาวๆสายบุญนะคะ ลองพาเขาไปทำบุญค่ะ ไปทำกิจกรรมเพื่อสังคม ช่วยเหลือสังคม หรือทำสมาธิค่ะ เวลาที่ใจสงบ มีสมาธิเกิดความพึงพอใจที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นค่ะ มันจะทำให้เกิดการหลั่งโดปามีนได้ค่ะ และมันก็จะทำให้เขารู้สึกดีกับคุณโดยอัตโนมัติค่ะ ใครจะคิดล่ะคะ ว่าการทำให้คนตกหลุมรักเรา คลั่งรักเราโหยหาเราไม่ได้ยากเลย ก็แค่พาเขาไปออกกำลังกาย หรือพาไปทำบุญ ก็ทำให้คนตกหลุมรักเราได้แล้วค่ะ ถ้าพวกเราชอบเนื้อหาเกี่ยวกับจิตวิทยาความรักความสัมพันธ์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วองุ่นจะมาแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้ให้อีกค่ะ